สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ review ตามภาษาแบบบ้านๆนะครับกับ อืม รุ่นนี้นะครับ เป็น ลาวานะครับ ais lava รุ่น Iris แปดร้อย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นต่อยอดจาก Iris เจ็ดร้อย หรือ Lava T อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะราคาอยู่ประมาณ สามพัน นิดๆ อะไรประมาณนี้ครับ เอ่อ ตัวเครื่องก็จะเป็น มันวาวนะครับ เงา ก็ถือว่าสวยงาม ด้านหน้าก็จะมี กล้องนะครับ ตัวนี้กล้องหน้าน่าจะอยู่ประมาณ สองล้านนะครับ แล้วก็มีลำโพง หน้าจอ ห้า นิ้ว ข้างล่างก็เป็นปุ่ม back ปุ่ม home ปุ่ม เอ่อ น่าจะปุ่มเมนูนะครับ โอเค ด้านล่างก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็ไมค์สนทนานะครับ ด้านบนก็มี แจ็ค สามจุดห้า ด้านหลังกล้อง ห้า ล้าน ไฟแฟลช โลโก้ เอ เอส ก็ลาวานะครับ แล้วก็ลำโพง โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้สเปคคร่าวๆนะครับ สเปคคร่าวๆก็ จะเป็น ซี พี ยู Dual Core นะครับ หนึ่งจุดสาม ถึงจะไม่ใช่ Quad Core แต่การทำงานถือว่าลื่นไหลโอเคนะครับ ก็ ใช้ได้ นะครับ ก็เป็น ซี พี ยู Dual Core หนึ่งจุดสาม นะครับ แรม หนึ่ง กิก รอม แปด กิก นะครับ แล้วก็ กล้อง ห้า ล้าน กล้องหน้า สอง ล้านนะครับ อืม แล้วก็แบตเตอรี่ สองพัน รุ่นนี้ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แล้วก็ แล้วก็อะไรอีกอะ อืม ต้องลดแสงสว่างลงนิดหนึ่งนะครับ อ๋อ อันนี้ลดลงสุดแล้วนะครับ ต้องขออภัยถ้าเกิดมันแบบ แสงเยอะเกินนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นจอ ห้า นิ้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น ไอ พี เอส หรือเปล่า แต่ความละเอียดน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ สำหรับรุ่นนี้ ก็ มันก็จะคมชัดประมาณนี้ครับ ประมาณหนึ่ง สำหรับการดู YouTube หรือเล่นโซเชียล Facebook อะไรอย่างนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ไม่รู้จะเปิดอะไรดูก็
วาสลีน เอส พี เอฟ สามสิบ เซรั่มใหม่ เซรั่มที่ช่วยปกป้องผิวคุณจากรังสีของแสงแดดที่ทำร้ายผิว ปกป้องผิวจาก ยู วี เอ และยู
อ๋อขออภัย
วี บีใช้ได้ตลอดสิบสองชั่วโมง
อันนี้ปิดการ
พร้อมพลังแห่งการช่วยฟื้นบำรุง
ปิดการ rotate หน้าจอไว้นะครับ มันเลยไม่หมุนจอให้นะครับ ก็ เอาเป็นว่ามันก็ใช้งานโอเคทุกอย่างครับ ลองดูการเข้า Facebook นะครับ ก็กดปุ๊บ มันก็มาให้เลยครับ ก็ถือว่าเร็ว เร็วมากๆเลยทีเดียว การลงการเลื่อนอะไรก็ ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับ รุ่นนี้ถึงจะเป็น Dual Core แต่ก็ ลื่นไหล ทัชสกรีนก็โอเคนะครับ จะบอกว่าเทียบกับรุ่นเดียวกันราคาเดียวกันกับ เอ่อรุ่น แปดจุดห้า ของ ของ iMobile อะครับ ก็บอกชื่อรุ่นเลยแล้วกัน ก็ถือว่า ถึงรุ่นนั้นจะเป็น Quad Core แต่ ขอบอกว่าตัวนี้ทัชสกรีนและการใช้งานรวมถึงลำโพง ทำได้ดีกว่าครับ รุ่นนี้ทำได้ดีกว่า แปดจุดห้า นี่ลำโพงเสียงแบบ ห่วยแตกมาก ทัชสกรีนก็ห่วย เครื่องก็หนัก คือ การประสบการณ์การใช้งานไม่ค่อยน่าประทับใจครับ เห็นไหมครับ กดปุ๊บมาปั๊บนะครับ การเคลียร์แอปก็กดปุ่ม Home ค้างไว้นะครับ แล้วกดปุ่มนี้ปุ่มหนึ่ง แล้วรุ่นนี้ก็มี ซอฟต์แวร์อัปเดตด้วยนะครับ เราเราก็สามารถเช็คอัปเดตได้เลย ก็ตอนนี้ขึ้นว่าไม่มีอัปเดต ตอนผมซื้อมาครั้งแรกก็ ก็มีอัปเดตแล้วนะครับ อืม พวกแอปทั่วไปอย่าง ที วี Thailand อะไรอย่างเงี้ยก็ เข้าดูได้ปกติก็รวดเร็วดีนะครับ แล้วก็พวก แอป เอ เอส เนี่ยครับที่เขาให้มาก็มีครบทุกอย่างนะครับ เอ เอส ที วี T เอ่อ Service คาวคาคาวทอล์กอะไรพวกนี้ครับ เอ็ม เป นี่ครับ เอ เอส สาม จี เป็นทีวีนะครับ เป็นแอปทีวีของ เอ เอส ก็จะมีช่อง ฟรีทีวีอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ สามารถดูดิจิตอลทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตได้ อืม ตอนนี้ฝนตก Wi-Fi มันค่อนข้างช้านะครับ พอสมควร นี่ครับก็จะเลือกช่องได้ช่อง สาม เอช ดี เอส ดี เอ่อ ช่อง ห้า ช่อง เจ็ด เอช ดี เอ็ม คอต เอ็ม คอต Kit อะไรพวกนี้ครับ ก็เลือกได้ เราก็ลองเลือกสักช่องหนึ่งนะครับ ไทยรัฐทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราลองเลือกไทยรัฐทีวีดู
อุรุมชีเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ต่างมาตรวจสอบดูหลุมยุบภายในเหมืองเก่าที่อยู่ไม่ห่างจากชุมชน
เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ อืม
โดยพบว่าภายในหลุมยังมีเปลวไฟสีแดงคุกรุ่น
ก็ช่องก็มีให้เยอะครับ
และมีควันลอยออกมาตลอดเวลาจนเกิดการร่ำลือว่าเป็นปากปล่องภูเขาไฟ
เยอะใช้ได้ โอช้อปปิ้งอย่างงี้ก็มีครับเนี่ย เนี่ย เอาไว้ดูช้อปปิ้งออนไลน์อะไรพวกนี้ เลือกดูได้ อืม ก็มีหลายช่องอยู่ครับ ช่องแปด บางทีมีถ่ายบงถ่ายบอลอะไรอย่างนี้เราก็ดูได้ อย่างนี้ครับ
เจ้าเดิมครับเรโซจะเปิดเข้าไป
กำลังถ่ายบอลอยู่เลย ก็ดูได้ครับ เสียงจากลำโพงจากหูฟังถือว่าโอเคเลย แต่ว่า ตรงข้างล่างเนี่ยมันจะไม่มีไฟปุ่มขึ้นมาให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ก็ให้อภัยได้ ราคามันถูกอะเนาะ ได้ dual core แล้วก็ได้แบรนด์ Lava ดีกว่าไปซื้อพวกของก๊อปอะครับ พวกแบรนด์จีนธรรมดา พวกหรือว่าพวกยี่ห้อทั่วไปที่ยังแรมห้าหนึ่งสอง dual core แต่ได้จอใหญ่อะไรเงี้ยก็เยอะแยะ อืม ขายตามบิ๊กซงบิ๊กซี <laughs> พวกน้องพวกเน็กอะไรเงี้ย พูดได้ไหมเนี่ย <coughs> คงได้อยู่หรอกเนาะ ก็มีอะไรอีกอะ เออไลน์อะไรเงี้ย เข้าได้ เออ นี่ก็มีมาม่ามาเสิร์ฟ ขอบ ขอบคุณครับ ในกล้องนี่ขอบคุณ ข้างนอกขอบอก ขอบใจ อ่า โห ใส่น้ำเยอะไปไหมเนี่ยเจ๊
ก็น้ำต้มยำกุ้ง
อ๋อ น้ำต้มยำกุ้งด้วย โอ้ ดีดีดี อ่า เรามาเข้า review <laughs> เข้า review กันต่อ เนี่ยไลน์ก็เล่นได้ปกติครับไลน์
เอาไปข้างเลยก่อน
เดี๋ยวก่อนดิ เนี่ยเข้าได้ปกติ ก็โทรอะไรได้ปกติครับ ใช้งานได้ปกติ มักจะมีคนทั่วไปนะครับ หรือว่าคนที่ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ หรือว่าคนที่ติดแบรนด์นะครับ ก็จะมักจะถามว่า นี่ครับ โทรศัพท์ราคานี้ สามพัน เนี่ย เล่นไลน์ได้ไหม ก็เล่น Facebook เล่นไลน์ คือต้องถามว่าเล่นไลน์ได้เหมือน Samsung ไหม คือไม่เข้าใจจะถามทำไมครับ คือมันเล่นได้ทุกทุกรุ่นนะครับ ที่เป็น Android อ่ะ เออ ก็ลงไลน์ลง Facebook ไปดิอยากเล่นอะไรอ่ะ เออ ทำไมต้องถามว่าทำได้เหมือน Samsung ไหม ทำได้เหมือน iPhone ไหม คือเขาทำได้หมดอะครับ อืม นะครับ กล้องรุ่นนี้ก็ถือว่า ถือว่าถือว่าโอเคไหมถือว่าโอเคนะครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ไอเนี้ย กล้องกล้องหลัง เอ่อกล้องหลังเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ขอไปปิดอะไรบางอย่างก่อน เนี่ยครับเรามาดูกล้องหลังนะครับ กล้องหลังตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับกล้องหลังก็ ใช้ได้ครับห้าล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยครับสำหรับโทรศัพท์ราคานี้ นี่ครับกล้องหน้า ถือว่าค่อนข้างสว่างเลยนะครับ อืม อืม โอเค ก็ สำหรับ part แรกก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ